พี่กรณ์อย่าทำตัวน่ารักไปมากกว่านี้นะคะ ไม่งั้นน่ะ
สแน็คแจ็คอร่อยกรอบมันสแน็คแจ็คขนมดีของคนดี
ทุกคนน่ะก็อยากจะตกหลุมรักพี่กรณ์ทั้งหมด แล้วทุกคนน่ะก็อยากจะมีพี่กรณ์เป็นของตัวเอง นี่ ปกติพี่อะทำดีแบบนี้กับผู้หญิงทุกคนเลย ป่ะ
ทำดีอะไร ถามอะไรของเราเนี่ยฮะ
ก็ พี่กรณ์จำได้ไหม วันนั้นที่ มนถูกจี้อะ แล้วพี่กรณ์ก็มาช่วยมนเอาไว้
อืม
พี่รู้ไหมว่าวันนั้นอะ ทั้งวันนะ มนมีแต่เรื่อง ทั้ง ทั้งเรื่องทุกข์ เรื่องกุ้ม แล้วก็เรื่องกลัว แต่พี่กรณ์อะ เป็นสิ่งดีงามอย่างเดียว ที่เข้ามาในชีวิตของมน
ทำไมเหรอวันนั้น มันเกิดอะไรขึ้นกับมนเหรอ มันหนักหนามากเลยเหรอ
พี่กรณ์นี่ เป็นคนดีจริงๆนะ ตอนนั้นน่ะ พี่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพี่ช่วยใครเอาไว้
เฮ้ย มน
พี่กรณ์ พี่กรณ์อย่าทำตัวน่ารักไปมากกว่านี้นะคะ ไม่งั้นน่ะทุกคนน่ะก็อยากจะตกหลุมรักพี่กรณ์ทั้งหมด แล้วทุกคนน่ะก็อยากจะมีพี่กรณ์เป็นของตัวเอง แล้ว มน ก็อยากจะเตือนพี่กรณ์อีกอย่าง ว่าพี่อ่ะ อย่าทำดีแบบนี้กับใครนะ ไม่อย่างนั้นอ่ะ เพราะเขาอาจจะเข้าใจผิด ถ้าเกิดว่า พี่กรณ์ไม่ได้รักเขา
นี่ มนเป็นน้องสาวพี่นะ พี่ต้องรักมนอยู่แล้ว มนเข้าใจไม่ผิดหรอก อืม
ขอบคุณนะคะพี่กรณ์ พี่กรณ์ไม่รู้หรอก ว่า มนรู้สึกดีแค่ไหน
เตือนทุกครั้งที่เริ่มหวั่นไหว
กับสิ่งที่พี่กรณ์ทำให้มน
เตือนทุกครั้งไม่ให้ปล่อยใจ ไม่มีทางจะไปรักเขาได้อย่างไร กัน ก็รู้ว่าไม่มีวันจะเป็นจริง คอยแต่ห้ามตัวเองเข้าไว้ คอยบังคับหัว